ทำไมคนถึงชอบไป Melbourne Melbourne มีอะไร เวลาถามใครว่าไปออสเตรเลียไปเรียนที่ไหน หลายคนก็ตอบว่า ไม่ซิดนีย์ก็เมลเบิร์น นั่นแหละ ทำไมต้องไปเมลเบิร์น
Born to We. The good story for you.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Born to We โดยในวันนี้นะครับ เรามีเรื่องราวของซีรีส์หรือว่า playlist จากช่องของเราชุดใหม่นะครับ นั่นก็คือ Born to Know ซึ่งวิดีโอหรือว่าเรื่องราวของ Born to Know เนี่ย จะเป็นการที่เรานำข้อมูลหรือเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆทั่วโลก เรื่องราวในประเทศต่างๆ หรือว่าข่าวสารข้อมูลมากมายที่มีความน่าสนใจ มาแชร์ มาพูดคุยกันนะครับ โดยคลิปวิดีโอของเราก็จะเป็นในรูปแบบพอดแคสต์คล้ายๆของ Born to Book นะครับผม และหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟัง Born to Book ผมก็ขอฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Born to Know เนี่ย จะมีการนำรูปภาพหรือว่าวิดีโอเล็กๆน้อยๆ มาให้ท่านผู้ชมดูระหว่างเรื่องราวของเรานะครับ แต่ก็ยังคงเน้นการเล่าเรื่อง การพูดคุยเป็นหลัก เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะฟังตอนทำงาน ฟังตอนขับรถ ตอนก่อนนอน หรือว่าช่วงเวลาที่ทำอะไรอย่างอื่นไปด้วย และก็ไม่สะดวกที่จะดูวิดีโอตลอดเวลา เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ค่อยได้ดูวิดีโอ แต่เน้นไปที่การฟังเป็นหลัก จึงอยากจะทำคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์ตรงนี้ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านกันนะครับ โอเคครับ ผมว่าเรากล่าวกันมายาวแล้ว แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเมื่อไหร่จะเข้าเรื่องสักที งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยใน อี พี หนึ่งของ Born to Know วันนี้ เราจะพาทุกคนไปสำรวจเมืองที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย และตัวผมเองก็เคยได้ไปที่เมืองนี้ และก็มีโอกาสที่ได้ไปใช้ชีวิตที่เมืองนี้ระยะหนึ่ง เลยทำให้รู้สึกว่าเมืองนี้นี่เป็นเมืองที่น่าสนใจมาก ผมจึงอยากจะนำเรื่องราวของเมืองนี้รวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยไปใช้ชีวิตมานะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านฟังกัน เมืองที่เรากล่าวมานะครับ นั่นก็คือ Melbourne เมืองหลวงของวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่หลากหลาย แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการศึกษาและการใช้ชีวิตที่น่าสนใจ ประวัติความเป็นมาของเมือง Melbourne นะครับ Melbourne ถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งแปดสามห้า โดยกลุ่มนักบุกเบิกชาวยุโรป พวกเขาได้ซื้อที่ดินจากชาวพื้นเมือง และก็ได้ตั้งถิ่นฐานบริเวณริมแม่น้ำยาลา ซึ่งปัจจุบันเนี่ย บริเวณริมแม่น้ำยาลาเนี่ยเป็นย่านธุรกิจใจกลางเมืองที่มีร้านค้ามากมาย Melbourne มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และก็การค้าของออสเตรเลีย แล้วก็ในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง Melbourne ได้รับเกียรติเป็นเมืองหลวงชั่วคราวของออสเตรเลีย จนกว่าจะมีการสร้างเมืองหลวงใหม่ที่ชื่อแคนเบอร์รานะครับ อ่า ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านยังคงคิดว่าเมืองหลวงออสเตรเลียไม่ใช่ซิดนีย์หรือว่า Melbourne หรอ ไม่ใช่นะครับ เมืองหลวงของออสเตรเลียคือแคนเบอร์รา ซึ่ง Melbourne เนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงชั่วคราว ช่วงที่รอการสร้างเมืองหลวงใหม่ แล้วก็ Melbourne ยังคงเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางการเมือง วัฒนธรรม และก็เศรษฐกิจมาจนถึงปัจจุบัน อีกทั้ง Melbourne ยังเป็นที่ตั้งของโรงละคร โรงภาพยนตร์ พิพิธภัณฑ์ และก็หอศิลป์มากมายเลย เช่น National Gallery of Victoria ซึ่งเป็นหอศิลป์ที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย และ Melbourne Museum ที่มีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และก็วัฒนธรรมของผู้คน โดยเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยเรื่องราวของสถานที่เหล่านี้นะครับ และก็สถานที่อีกมากมายในเมลเบิร์น นอกจากนี้ Melbourne ยังเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก มีผู้คนจากหลากหลายประเทศ และก็หลากหลายวัฒนธรรมอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ฝรั่ง แขก เกาหลี จีน ญี่ปุ่น อินเดีย หรือประเทศเพื่อนบ้านของเรา จึงทำให้เมืองนี้เนี่ยมีความเป็นสากลและก็มีชีวิตชีวา อีกทั้งคุณยังสามารถพบร้านอาหารนานาชาติมากมาย ตลาดชุมชน และงานเทศกาลจากทั่วทุกมุมโลกที่จัดขึ้นตลอดปี ด้วยตัวผมเองก็ได้มีโอกาสไปงานเทศกาลของชาวอินเดียด้วยนะครับ เป็นงานที่ชาวอินเดียมีการร่วมมือกันจัดขึ้น มีทั้งบูธแสดงสินค้า อาหารต่างๆ รวมถึงการแสดงบนเวที ซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงวัฒนธรรมของอินเดียด้วยนะครับ แล้ววัฒนธรรมของคนเมลเบิร์นล่ะ เป็นยังไง คนเมลเบิร์นมีวิถีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างความเป็นเมืองที่ทันสมัย แล้วก็ความผ่อนคลายของการใช้ชีวิตริมชายฝั่งนะครับ วัฒนธรรมที่สำคัญของเขาอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ผมชอบมากๆเลยนะ คือการดื่มกาแฟ การดื่มกาแฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง หรือเป็นส่วนสำคัญของชีวิตคนเมลเบิร์นเลยนะครับ ที่นี่มีร้านกาแฟเยอะมาก มีคาเฟ่คุณภาพมากมายกระจายอยู่ทั่วเมืองเลย การนั่งดื่มกาแฟแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะพบเห็นได้ทั่วไปในเมืองเมลเบิร์น ต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟเลยนะครับ แต่พอหลังจากไปเมลเบิร์นแล้ว โห ดื่มแทบทุกวัน เพราะว่าร้านกาแฟเขาเยอะมากแล้วก็อร่อยมากจริงๆ อีกทั้งสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าหลายๆคนที่ไปเมลเบิร์นเนี่ยน่าจะชอบ นั่นก็คือเมลเบิร์นเนี่ยยังมีสวนสาธารณะและก็พื้นที่สีเขียวมากมาย เช่น Royal Botanic Garden และก็ Fitzroy Garden ที่คนเมืองได้พักผ่อนและก็สัมผัสกับธรรมชาติ นอกจากนี้เมืองนี้ยังเป็นศูนย์กลางการจัดงานกีฬาใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเทนนิสออสเตรเลียโอเพ่น หรือว่าการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันออสเตรเลียกลางปี รวมถึงคอนเสิร์ตใหญ่มากมาย และตัวผมเองก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศของคอนเสิร์ตหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ นั่นคือคอนเสิร์ตของ Taylor Swift นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คนเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเหตุผลที่คนส่วนมากชอบไปเรียน หรือว่าใช้ชีวิตที่เมลเบิร์นเนี่ยคืออะไร ถ้าเรื่องการศึกษานะครับ เมลเบิร์นเป็นเมืองที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางการศึกษาที่สำคัญ และก็การวิจัย เมืองนี้มีมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายแห่ง เช่น University of Melbourne หรือว่า Monash University ซึ่งเป็นที่รู้จักในระดับโลกในด้านการวิจัยและก็การศึกษา นอกจากนี้นะครับ หลายๆคนที่ผมได้มีโอกาสคุยด้วยก็ได้บอกว่าเขามีการใช้ชีวิตเมลเบิร์นเนี่ย แล้วเขารู้สึกว่ามีคุณภาพชีวิตที่สูง เพราะว่าเมลเบิร์นมีระบบการขนส่งมวลชนที่ดี มีความปลอดภัย เช่น รถแทม รถไฟนะครับ โดยเฉพาะรถแทมเนี่ยเป็นที่นิยมของคนเมลเบิร์นมากๆ และมีสภาพอากาศที่น่าอยู่นะครับ รวมถึงเมืองนี้ยังมีงานและก็โอกาสทางอาชีพที่หลากหลาย ทำให้คนมากมายเนี่ยเลือกที่จะย้ายมาใช้ชีวิตที่นี่ และก็สำหรับนักเรียนต่างชาติ เมลเบิร์นยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยที่มีให้เลือกหลากหลาย หรือว่าการบริการสุขภาพที่ดี และกิจกรรมสันทนาการที่หลากหลาย ทำให้การใช้ชีวิตที่เมลเบิร์นเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและก็น่าประทับใจนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เช่น เรื่องการโดนขโมยของ ต้องบอกตรงๆว่าเท่าที่ได้ยินมาก็โจรค่อนข้างเยอะ อย่างบางคนเนี่ยโดนขโมยจักรยานบ้างแหละ สกูตเตอร์บ้างแหละนะครับ หรือว่ารวมถึงคนสติไม่เต็มเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะในบางจุด บางครั้งเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่เขาจะเข้ามาทำร้ายเราได้ แต่สุดท้ายแล้วผมมองว่าทุกที่ก็มีเรื่องที่เราต้องระมัดระวัง ดังนั้นตัวเราเองที่ไม่ควรประมาทนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเมือง Melbourne เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และก็โอกาสที่น่าตื่นเต้นนะครับ หวังว่าทุกๆคนจะสนุกและก็ได้รับความรู้ข้อมูลที่น่าสนใจมากมายจากคลิปนี้ แล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในอนาคตนะครับ และถ้าคุณมีความคิดเห็น คำถาม หรืออยากให้เรานำเรื่องราวที่ไหนมาแชร์ต่อๆไป ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้ ซึ่งเราอาจจะอยู่กับเมลเบิร์นกันอีกสักพักเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม และให้โอกาสเราได้นำเรื่องราวต่างๆมาแชร์มาพูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ